สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย อังกฤษเสมอใน เก้าสิบ นาทีกับไนจีเรียไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ต้องตัดสินด้วยการยิงลูกที่จุดโทษ ซึ่งเป็นอังกฤษครับ เอาชนะทางด้านไนจีเรียในการดวลลูกที่จุดโทษครับไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง ทำให้อังกฤษนั้นได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ คู่ถัดมาครับ ออสเตรเลียเอาชนะด้านเดนมาร์กไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ โดยทางด้านออสเตรเลียนั้นได้ สอง ประตูครับจากทางด้านของ แคทเธอรีน ฟูดนาทีที่ ยี่สิบเก้า และเฮนรี่ ลาโซนาทีที่ เจ็ดสิบ จบเกมคู่นี้ครับ ออสเตรเลียได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศส พี เอ ยู เอฟ ซี นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่า โป เอฟ ซี นะครับ เอาชนะด้านบอกโดไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ โดยทางด้านของ โป เอฟ ซี นั้นได้ สาม ประตูครับ จากทางด้านขององลีไซเวนาทีที่ สิบเจ็ด ไมลอนจอร์จนาทีที่ สิบเก้า และคาลิดบูตาอิฟนะครับ นาทีที่ เจ็ดสิบสาม จบเกมคู่นี้ครับ โป เอฟ ซี เอาชนะด้านบอกโดไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร เคอร์คาเลลี่สปอร์ตนะครับ เอาทางด้านของอาราซิกสปอร์ตไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ บาเยิร์นมิวนิกเอาทางด้านโมนาโกไป สี่ ประตูต่อ สอง พาเซอร์ไลกอสพ่ายกับด้านของพาไนที่โทริกอสนะครับ ไป สอง ประตูต่อ สาม วอลลอส เอ็น เอฟ ซี เสมอกับทางด้านของเอสเตลัสไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และลิเวอร์พูลครับ เอาทางด้านดาร์มสตัดไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง โอเคนะครับผม นี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้ครับ ทางช่องเราได้สร้างเพจ Facebook ครับ ชื่อเพจว่าผลบอลรายวันนะครับ ฝากทุกท่านเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ